สวัสดีค่ะ ก็พบกับ Weekly Market Monitor ประจำวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบสี่ มกราคมนะคะ สัปดาห์นี้เราก็เริ่มมีมุมมองทางบวกกับดัชนีนะคะ เพราะว่าที่ผ่านมาก็ถือว่ามีสัญญาณฟื้นตัวดีขึ้นตามลำดับนะคะ หลังจากที่มีการลงแนวรับใหญ่ก็คือ อี เอ็ม เอ สองร้อย สัปดาห์ก็เริ่มมีสัญญาณฟื้นตัวขึ้นมานะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยมองการฟื้นตัวก็ยังน่าจะเป็นแบบค่อยเป็นค่อยไปนะคะ เพราะว่าเนื่องจากว่าไหลลงมานาน แล้วก็ภาพรวมเนี่ยยังอยู่ในกรอบของ downtrend อยู่นะคะ เพราะฉะนั้นช่วงสั้นเนี่ยสามารถเก็งกำไรได้นะคะ แต่ว่าแนวต้านเราก็จะมองไว้แค่ประมาณ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ จุดนะคะ ในขณะที่แนวรับเนี่ยยังต้องระวังไว้ก่อนนะคะ เพราะว่ายังเป็นทางลงอยู่ ก็ให้แนวรับไว้ที่ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ ซึ่งต่ำกว่านี้เนี่ยก็น่าจะถอยออกมาดูสถานการณ์อีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับหุ้นรายตัวนะคะ ก็กระจายเป็นรายกลุ่มเหมือนเดิมนะคะ ตัวแรกเนี่ยจะเป็นตัว เอ โอ ที เอ โอ ที จะเห็นว่าลงมานานนะคะ ตั้งแต่ประมาณ สองร้อยยี่สิบ บาทนะคะ แล้วก็ลงมาทำจุดต่ำสุดไว้ประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบ บาทต้นๆนะคะ แล้วก็มีสัญญาณฟื้นตัวขึ้นมา ซึ่งถ้าดูจากกราฟแท่งเทียนเนี่ยจะเป็นสัญญาณลักษณะของ Morning Star นะคะทำให้เราสามารถเก็งกำไรหรือว่าลุ้นการ rebound กลับขึ้นไปได้นะคะ อย่างน้อยก็น่าจะช่วงประมาณสัก หนึ่งร้อยแปดสิบ บาทนะคะ แนวรับก็จะอยู่แถวๆ หนึ่งร้อยหกสิบ แล้วก็ cut loss ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบหก บาท ถัดมาเป็นตัว ที ยู เอฟ นะคะ ที ยู เอฟ เนี่ยนะคะก็มองว่าการปรับฐานครั้งสำคัญเนี่ยน่าจะผ่านพ้นไปแล้วนะคะ เพราะจริงๆเนี่ยหลังจากช่วงการปรับฐานใหญ่ก็มีสัญญาณซื้อจากกราฟรายสัปดาห์ขึ้นมานะคะจากตัว เอ็ม เอ ซี ดี ตั้งแต่ประมาณเดือนกันยายนปีก่อนนะคะ ตรงนี้เนี่ยก็น่าจะถือว่าเป็นการปรับฐานย่อยที่น่าจะจบไปแล้วเช่นเดียวกันนะคะ เพราะว่าเครื่องมือ เอ็ม เอ ซี ดี เนี่ยที่ยังอยู่เหนือ Zero Line แล้วก็ Signal Line เนี่ยแค่ชะลอตัวแล้วก็เริ่มทรงตัวได้นะคะ ก็เลยมองว่า ที ยู เอฟ เนี่ยถ้าหากว่าเลี้ยงตัวแถวๆ หกสิบสาม บาทเนี่ยน่าจะทยอยซื้อเพื่อรอการดีดตัวได้นะคะ แนวต้านก็คือ หกสิบสอง เอ่อ หกสิบเจ็ด บาทสลึงนะคะ แล้วก็ถัดไปก็คือ previous high หรือประมาณ เจ็ดสิบเอ็ด บาท เจ็ดสิบห้า สตางค์ แล้วก็ cut loss ที่ หกสิบสอง บาท ตัวสุดท้ายก็เป็นกลุ่มธนาคารนะคะ ก็คือตัว ที เอ็ม บี นะคะ ตัวนี้เนี่ยถ้าดูจากกราฟรายสัปดาห์ที่ผ่านมาจะเห็นว่าแท่งเทียน สาม แท่งหรือว่า สาม สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยสามารถยกโลขึ้นได้ตลอดนะคะ แล้วก็ราคาปิดล่าสุดเนี่ยกลับมาปิดเหนือ อี เอ็ม เอ สองร้อย สัปดาห์ได้นะคะ สัญญาณฟื้นตัวก็ถือว่าค่อนข้างดีนะคะ เพราะว่าเครื่องมือเนี่ยถึงจะยังไม่ส่งสัญญาณซื้อในทันที แต่ว่าเริ่มปรับค่าขึ้นได้นะคะ คิดว่าน่าจะให้สัญญาณซื้อตามมาในเร็วๆนี้นะคะ ก็แนวรับของ ที เอ็ม บี ก็อยู่ที่ สองบาทหกสตางค์นะคะ ก็คือยึด อี เอ็ม เอ สองร้อย เป็นหลัก แนวต้านประมาณ สองบาทสามสิบ แล้วก็ cut loss ที่ หนึ่งบาทเก้าสิบแปด สตางค์ค่ะ สำหรับสัปดาห์นี้มีเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ